ข่าวดีเฮดังๆ วันที่ 25 มีนาคมนี้ รัฐเตรียมแจกเงินให้อีกคนละ 7,000 บาท เงินอะไรฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะที่ในวันที่ 25 มีนาคมนี้นะคะ ทางรัฐบาลนะคะก็ได้เตรียมที่จะโอนเงินให้กับคนกลุ่มนี้นะคะ คนละ 7,000 บาทเลยนะคะ ซึ่งเงินส่วนนี้นะคะ จะสามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้หรือไม่นะคะ และใครมีสิทธิ์ได้รับเงินตรงนี้บ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดพร้อมๆกันเลยนะคะ ล่าสุดนะคะ นางสาวกุลยาตันติเตมิตร ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง ก็ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าการประกาศผลการทบทวนสิทธิ์ของประชาชนที่ขอทบทวนสิทธิ์ ในเรื่องของการเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 แห่งกฎหมายว่าด้วยการประกันสังคม การเป็นเจ้าหน้าที่หรือผู้ปฏิบัติงานอื่นใดในหน่วยงานของรัฐ ข้าราชการการเมือง ผู้รับบำนาญหรือเบี้ยหวัดจากส่วนราชการ หรือการเป็นผู้มีเงินฝากเกินเกณฑ์ที่กำหนด ในระหว่างวันที่ 22 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 8 มีนาคม 2564 รวมไปถึงผู้ที่มีเงินได้พึงประเมินในปีภาษี 2562 เกินกว่าเกณฑ์ที่กำหนด และก็ได้ยื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาของปีภาษี 2563 แล้ว ระหว่างวันที่ 8 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 8 มีนาคม 2564 ที่ได้แสดงความประสงค์ขอทบทวนสิทธิ์ทางเว็บไซต์ www.raochana.com ว่าประชาชนกลุ่มดังกล่าว สามารถตรวจสอบผลการทบทวนสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 19 มีนาคม 2564 เป็นต้นไปนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ พ่อแม่พี่น้องก็สามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ทางเว็บไซต์ www.raochana.com หรือว่าที่ call center ของธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนนะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02-111-1122 นะคะ โดยผู้ที่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติก็จะได้รับการโอนวงเงินสิทธิ์จำนวน 7,000 บาท ในวันที่ 25 มีนาคม 2564 นี้ และก็สามารถใช้จ่ายวงเงินสิทธิ์ดังกล่าว ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ผ่านผู้ประกอบการร้านค้า และผู้ให้บริการที่เข้าร่วมโครงการได้จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 นะคะ สรุปนะคะ พ่อแม่พี่น้องที่สมัครเข้าร่วมโครงการเราชนะนะคะ และก็ได้ขอทบทวนสิทธิ์ระหว่างวันที่ 8 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 8 มีนาคม 2564 นะคะ และก็ตรวจสอบสิทธิ์แล้วนะคะว่าผ่านเกณฑ์นะคะ ในวันที่ 25 มีนาคม 2564 นะคะ ทางรัฐบาลนะคะก็จะทำการโอนเงินโครงการเราชนะให้คนละ 7,000 บาทนะคะ ก็สามารถใช้ผ่านแอปเป๋าตังได้นะคะ นี่นะคะก็คือข่าวดีนะคะ ที่ในวันที่ 25 มีนาคม 2564 นะคะ ผู้ที่ทบทวนสิทธิโครงการเราชนะระหว่างวันที่ 8 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 8 มีนาคม 2564 และก็ผ่านเกณฑ์แล้วนะคะ จะได้รับเงินรวดเดียวจำนวน 7,000 บาทนะคะ ในวันที่ 25 มีนาคมนี้นะคะ ก็สามารถใช้จ่ายผ่านแอปเป๋าตังได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ